อ่าต้องใช้อะไรก่อนเข้าดันไหมครับต้องต้องใช้ตัวนี้ครับต้องใช้ตัวป้าย ป้ายตัวนี้ ร้อยเอ็ม นะครับแล้วก็เวลาเนี่ยเวลาลงดันมังกรเนี่ย หนึ่งอาทิตย์ลงได้ห้ารอบนะครับแล้วก็วันเวลาที่กำหนดเนี่ยก็คือ จันทร์จันทร์ถึงอาทิตย์เนี่ยคุณลงคุณลงวันไหนก็ได้ห้ารอบหรือคุณจะลงวันเดียวห้ารอบก็ได้แต่ว่าเวลาเนี่ยมันจะต้อง มันจะแบ่งเป็นสองทุ่มจนถึงจนถึงสี่ทุ่มเวลาทั้งหมดประมาณสองชั่วโมงนะครับต่อวันนะครับ ถ้าเกินสี่ทุ่มไปแล้วไม่สามารถลงได้ นะครับไม่สามารถลงได้นะครับถ้าเกินสี่ทุ่มนะครับประมาณนี้ นะครับอ่ะ แล้วก็ขั้นต่ำนะครับคุณจะต้องดันมังกรเนี่ยคุณจะต้องลงไปประมาณสักอย่างน้อยๆนะสิบห้าคนเพราะว่ามันจะมีมันจะมี mission มันจะมี quest side quest ต่างๆเนี่ยให้คุณทำด้วยนะครับมันไม่ใช่แค่ว่าตีมังกรเพียงอย่างเดียวนะครับประมาณนี้เดี๋ยวผมเล่นให้ดูนะครับ ซื้อบัตรด้วยนะครับอ่ะก็บัตรเรียบร้อยนะครับใครที่ลงมังกรก็ต้องซื้อบัตรก่อนนะครับแล้วก็ต้องขอเข้าร่วมนะครับ ขอเข้าร่วมกับตี้ตรงนี้เนี่ยครับโอ้จะสามสิบคนแล้วครับ วันนี้น่าจะไวครับ น่าจะไวนะ อุ้ยตกใจหมดอ่ะนะครับ มามาแล้วนะครับมีเวลาทั้งหมดหกสิบนาทีนะครับก็หนึ่งชั่วโมงในในดันนี้นะครับแต่เราสามารถที่จะได้มานะครับอ่ะเราสายตีธรรมดาครับเราวิ่งไปเลยนะครับ อ่ะถ้าเลือดเกิน สองหมื่น ถ้าไม่ถึง สองหมื่นสองพัน ให้วิ่งไปหามิโกะครับ มันจะหลบ damage นะครับได้เลยนะครับ เนี่ยเลือดเกิน สองหมื่น ไม่ถึง สองหมื่นสองพัน เราต้องวิ่งมาหลบนี่ครับถ้าหลบไม่ทันคือตายครับอ่ะพอหลบไม่ทันปุ๊บเราก็กลับมาตีได้เลยนะครับ นะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับ มันจะมี quest ให้เรามันจะมี quest ให้เราทำนะครับเอาไหนไม่ตีหรอกพี่ โอ้ยระยะไม่ถึงปะโท ทีเนี้ยถ้าเราตายในเนี้ย ถ้าเราตายในนี้นะครับมันจะทำให้ อ่า สิบสิบรอบแล้วกัน เอ้ยยืนวงยืนวงนี่ครับอันนี้วงนะครับ หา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 คนเก้าคนนะครับอ่าวงนี้ เหลือสองคนเหลือหนึ่งคนมา หนึ่งคนจบ ยืนรอสักครู่ครับ อ่าหมดแล้วนะครับ quest อ่าเรียบร้อยครับถ้าไม่ทันนะครับ ถ้าไม่ทันปุ๊บเนี่ยเขาจะสุ่มคนตายครับ อ่ะจะสุ่มคนตายนะครับถ้าเราไม่เหยียบไม่ทันเมื่อกี้นะครับ อ่ะตรงนู้นจะให้เป็นสายวิชาตีครับถ้าสายตีธรรมดาเนี่ยเรามาต้องตีตรงนี้ เราต้องตีมังกรครับนินจงนินจาต้องตีมังกรนะครับเนี่ยนินจาจะดีที่สุดนะครับส่วนสายวิชาต้องมาตีเงามังกรไฟ อ่านะครับประมาณนี้ เล่นไม่ยากใช่ไหมทุกคนเล่นไม่ยากเนาะ นะครับเล่นไม่ยากเนาะ อ่ะเราก็ต้องดูด้วยครับว่า quest อ่ามาแล้วครับเลือดถ้าไม่เกินสองหมื่นครับยืนไม่ได้ครับ โดนโดนล็อกขาผมโดนล็อกขา โดนล็อกขา ทันปะเนี่ย อ่าทันนะครับหลบทันนะครับ อ่า ถ้าใครไม่ทันก็ตายครับถ้าไม่เกินสองหมื่นนะทุกคนนะ มังกรมีล็อกขาด้วยนะทุกคนนะ นะครับอ่ะอันนี้เราจะปล่อยให้สายวิชาตีเลยนะครับ นะครับ อ่ะอันนี้ก็ไม่ต้องหลบก็ได้ครับแต่ว่าถ้าหลบก็ดีครับ มันจะเป็นอุกกาบาตตกนะครับ <coughs> อ่ะรอดูนะครับว่ามี quest อะไรไหมนะครับ หูตาต้องไวครับหูตาต้องไวนะครับ Squid Game สองจับกลุ่มใช่ไหมพี่ <laughs> มาไม่ทันรอบนี้ลงอีกไหมครับน่าจะเต็มเลยไหมพี่พี่เอมิตี้ผมไม่แน่ใจนะครับอ่ะอันนี้ตีลูกแก้วครับ ตีให้ครบ อันนี้ผมโดนล็อกขานะตีไม่ได้นะครับต้องต้องต้องตีช่วยกันครับ ทำไมไม่ตีอ่ะ เอ้าค้างอะไรเนี่ย ครับ ก็คือจำนวนคนครับจำนวนคนเนี่ยต้องสำคัญครับ ถ้าจำนวนคนไม่พอนะครับจบจบช้าของไม่ดีครับอ่ะของไม่ดีนะ แต่ผมยิงธรรมดาดีกว่าไวกว่าเยอะ อ่ะเลือดยังยังเลือดยังปิ่มอยู่นะแต่ว่าก็ก็ถือว่าไวนะครับสี่นาทีเนี่ยเลือดลงไปแล้วประมาณ สิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เผื่อใครสนใจมีเซียนห้านูดีห้าล้านครับอุ้ยสวัสดีครับพี่อุ้ยโตโหดนะน่ะ ขอให้ถูก ใช่ครับช่องไซเบอร์ตี้เวลหนึ่งสี่ห้าของแน่นๆตีตัวยอนบียี่สิบตัวอยากไวกว่านี้ไปไหนดีครับอาจจะต้องไปเมืองใหม่พี่ ไปเมืองใหม่ monster ร้อยหกสิบกว่าครับ นะครับ หรือมันก็หนึ่งห้าหกสองกองก็ได้อ่ะเหมือนที่พี่ต้นบอกก็ได้ครับพี่สวัสดีคุณตะวันด้วยครับคุณตะวันทาโร่สวัสดีครับ อ่ะอันนี้ก็ปล่อยชิวเลยครับก็มัน มันก็ไม่โดนเราอยู่แล้วนะครับเราไม่ต้องวิ่งหลบก็ได้ครับ นะครับ อ่ะก็จะวิ่งวนวิ่งวนกันนะครับ อันนี้ผมมากับพักมิชชั่นนะครับขอบคุณพี่กรณ์มิชชั่นด้วยที่ให้มาทำคอนเทนต์วันนี้นะครับพี่กรณ์ขอบคุณมากเลยนะครับ อ่ะตีไปเรื่อยครับ อันนี้ใส่วิชาเขาจะไปตีกันนะครับ ลูกแก้วสารพัดนึกครับ แล้วก็ถอดอาวุธแล้วก็ตีครับช่วยเขานะครับ ถอดอาวุธจะตีไวกว่านะครับ อืม อ่ะโอเคครับครบตรงนี้นะครับ คุณตัน quest กวีถักทอของไม่หล่นเลย quest มีปัญหาครับพี่น่าจะต้อง น่าจะต้องพฤหัสหน้าครับพี่เขาถึงปรับเขาถึงแก้นะครับ อ่ะนะครับก็เรื่อยๆครับ เวลาถือว่ายังโอเคอยู่นะ อ่าหกนาทีเลือดไปแล้วประมาณเกือบเกือบสามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้โดนล็อกขานะ โดนล็อกขาวิ่งไม่ได้นะครับ เขาบอกว่าขอ how to ยิงแรงกว่านี้หน่อยครับธนูได้แค่นี้ครับพี่ โอ้โห บวกสิบสองได้แค่นี้พี่ นี่ครับถ้ามีนินจาเยอะนะครับถ้ามีนินจาก็จะจบไวกว่านี้นะครับอ่ะโดนล็อกขาครับเราต้องเข้าไปวงเนาะเหมือนสควิดเกมนะครับ วงนี้วงนี้มีเท่าไหร่อ่ะมีศูนย์มีสามอ่ะโอเควิ่งเข้าครับ รอสักแป๊บให้วงหายไปวงนู้นต่อครับ ถ้าไม่ทันนะครับถ้าไม่ทันไว้ที่กำหนดเนี่ยมันจะสุ่มคนตายครับ ต้องมีสักคนที่สังเวยครับ นะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับ แต่จริงๆผมว่ามันตีเบานะมังกรเนี่ยทุกคนผมว่ามันตีเบานะ อ่า แต่ถ้าสมมติว่า มัน มันต้องมีคนเยอะแล้วกัน ถ้าคนไม่อันนี้จะเป็น skill นะครับหลบได้หลบเนาะ เดี๋ยวผมลองดูว่าผมทนไหวไหมเนี่ยปึ้งเกือบไม่รอดนะครับ หมื่นหนึ่งพันเมื่อกี้ เกือบไม่รอดครับเลือดผมประมาณหมื่นสี่นะครับ นะครับถ้าไม่กดยาก็ยังไงก็ก็ตายเมื่อกี้นะครับ ครับอ่ะผมลืมบอกครับว่าในเนี้ยตายได้ไม่เกินสิบรอบครับนี่ครับ อ่าฟื้นคืนชีพปราบปราม จำนวนครั้งเหลือสิบนะครับก็ถ้าคุณตายเกินสิบรอบมันก็จะออกทันที นะครับ ทำไมเขาไม่ยิงอ่ะมังกรผมอ่ะไอ้ธนูผมเขาไม่ยิงอ่ะ อ๋อ ยิงอะไรอ่ะ ทำไมไม่ยิงอ่ะลูกพี่ ทำไมธนูผมไม่ยิงวะทุกคน เอ้าทำไมลูกพี่พี่ไม่ยิงอ่ะบั๊กอะไรเนี่ยเหรอ เออ ถ้าวงมิโกะมาต้องหลบนะครับใครที่เลือดไม่เกิน ใครที่เลือดไม่เกินสองหมื่นเนี่ยไม่รอดนะครับ นะครับอ่ะรอไปตีลูกแก้วครับถอดอาวุธออกแล้วตีครับ ยี่สิบสองทีนะ ครับอ่ะโอเคน่าจะครบแล้วนะครับ อ่าโดน skill มังกรจะอยู่ตีต้องเปิดกล่องโอเคครับพี่ได้เลยอ๋อตัวนี้ใช่ไหมพี่อ่ะโอเค อ๋อ skill แถบเมื่อกี้ใช่ไหมพี่พี่พี่เจคอบ แถบเมื่อกี้ใช่ไหมครับ อ่ะก็เรื่อยๆครับห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะ เวลายังโอเคอยู่นะครับ เกือบเกือบสิบนาทีแล้วก็เกือบตายแล้วครับ เอ้ยขอบคุณที่กดติดตามไปนะครับพี่ นะครับ อ่ะ มีปันทวนเซียนสามไหมครับที่ถามตอนแรกหมุนหมุนหมุนมีแค่ skill ครับพี่ ผมมีแค่ skill อ่ะ ปานทวนไม่มีเลยครับจิตอ่าดวงจิตพิโรธอ่ะนะครับอ่ะตีลูกแก้วครับ โดนล็อกขานะรอสักครู่นะฮะ วิ่งไม่ออกวิ่งไม่ออก ผมผมมีแค่อ่าเอ้าทำไมไม่ตีอ่ะ ผมมีแค่ skill พี่บอลเฉลิม สวัสดีคุณมอสด้วยครับเมื่อวาน จี เอ็ม โชว์รั่วอะไรครับพี่เมื่อวาน test กันแล้วแล้วแบบว่าเลือดมันมันเป็นแสนครับ มันมันแก้เลือดไม่ได้เขาก็เลย เขาก็เลยแบบยกเลิกไปก่อนแล้วกันเพราะว่ามันมันแก้ไม่ทันครับ นะครับ มีเสื้อทวนเซียนสองทิ้งๆบ้างไหมครับพี่ขายเรียบร้อยแล้วครับพี่ บวกแปดสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับคุ้มมากเลยปูโจมตีได้เงาด้วยนะครับ แต่ถือว่าค่อนข้างที่จะ นินจากี่คนเนี่ย นินจา ขอบคุณที่กดติดตามด้วยนะครับคุณไอไอเฮียชูนะครับ อันนี้ฮันกวางใช่ไหม นินจาเซตดีด้วย นินจาเซตดีบวกสิบสามสิบสามสิบสาม นินจาสิบสามอีกคนหนึ่งโอ้โห นินจาสองคนนะ นินจาสองคนนะครับ อ่ามีปานบีสักอีกสักสองสามเล่มไหมเพิ่งคันหนึ่งมีมีมีครับถ้าเป็นเซนสี่มีนะ หมอบูเซนสามกับดาบเซนสามสายเวลอาชีพไหนน่าเล่นครับผมชอบหมอมากกว่าละกันพี่บรรเฉลิม อ่าหมอเนี่ยมัน หมอมันจะเริ่มมี damage ช่วงเซนสามขึ้นไปครับแต่ดาบเซนสามยังไม่ค่อยมี damage นะดาบมันจะมี damage จริงๆคือช่วงเซนห้าครับแต่พอดาบมี damage แต่หมอเซนห้าถึก พอๆกับดาบนะครับ ดีไม่ดีถึกถึก ถึกด้วยตัวมันเองนะครับหมอเนี่ยมันมันมีข้างแล้วมันก็มีปานเซียนหนึ่ง นะครับ มีฮันมีเสื้อฮันร้อยยี่สิบบวกแปดไหมคะไม่มีเลยครับคุณสุชนัทนะ นะครับ อันนี้น่าจะโดนหลักหมื่นเนาะเดี๋ยวดูเลือดผมนะครับหมื่นห้า หมื่นห้านะครับโดนไปเมื่อกี้ จากหมื่นห้าเหลือ เหลือสามพันน่ะโดนไปหมื่นสองครับเมื่อกี้ นะครับสวัสดีคุณ คุณอ่านว่าราเชนใช่ไหมพี่ผมอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ พี่ราเชนนะครับไอยพี่ผมผมถามได้ไหมพี่ว่าทำไม ทำไมเซิร์ฟฮอนบันเนี่ยถึงถึงถึงขายกันครับพี่เซียนห้าจะไปเล่นเซียนสามกันเหรอครับพี่ พอดี มีพี่ๆหลายท่านสอบถามมาว่าทำไมเทขายกันเยอะจังอะไรเงี้ยนะครับ อ่ะใกล้แล้วนะครับใกล้ตายแล้วนะครับ ต้องธนูชิฟูหน่อยคุมพึ่งอยากเห็นของเขาตึงไหม ไหนวะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ผมดูแป๊บ ธนูชิฟูไหนเนี่ย อ่ะนี่ครับ ชิฟูครับของเซียนหกนะครับ อ่า ธนูบวกสิบสี่ครับแล้วก็ชุดบวกสิบสาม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 ครับสิบสามห้าชิ้นแล้วก็ชุดอ่าธนูบวกสิบสี่ นะครับแล้วก็ประดับบวกเจ็ดครับ ประดับเซนห้าบวกเจ็ดทั้งคู่นะครับ แหวนหู บวกเจ็ดนะครับ สำนักบวกสิบสามครับ ครับ สำนักบวกสิบสามนะครับ อ่ะรอรอนะครับตรงนู้นยังไง อ่ะเรียบร้อยนะครับ เอ้ยยาพอไหมเนี่ยเอ้ยพอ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 ผมเอาอันนี้มาด้วย อันนี้คือทำอะไรครับเป็นดันมังกรครับพี่เป็นดันดันมังกรครับหาประดับเซียนสี่เซียนห้า นะครับไอ้หาประดับเซียนสี่เซียนห้าอ่ะตกนี่นะครับแล้วก็ ลูกแก้วอ่ะนะครับเลือดไม่เกินสองหมื่นต้องวิ่งนะครับ ต้องวิ่งนะครับเราต้องรู้ตัวเองว่าเราเลือดไม่พอครับ ถ้าเซียนสี่ไม่ถึงแน่นอนนะครับ เซียนสี่เนี่ยผมกดผมกดธนาภพนะครับเลือดจะไม่ถึงสองหมื่นเลยนะครับยังไงก็ตายครับ ครับยังไงก็ตายครับ ถ้าไม่โกรธมาเมื่อกี้นะครับ อ๋อเซียนห้าฝ่ายธรรมะย้ายกันหมดแล้วพี่เลยย้าย เลยย้ายด้วยไม่ไหวเอาหรอเขาไปเล่นไหนกันครับพี่คุณนายคุณ คุณคุณเดียเขาไปเล่นไหนกันอ่ะไปเล่นไหนกันครับผมสอบถามได้ไหม คุณเดียครับ สวัสดีคุณเจนด้วยนะครับ สวัสดีพี่หยกซังด้วยครับ สวัสดีอาจารย์ทำไมตึงเปี้ยเลยครับเอ้ยเขา อาศัยเกาะบอกมากับเขาพี่ อันยองอันยองอาเซโยคุณเจนนะครับ ตี้นินเจ็ดหมอหนึ่งเวลแปดสิบไปร้อยสิบกดแค่ยาฟรีไปไหนได้บ้างครับขอบคุณมากครับสวัสดีคุณเท็ดด้วยนะครับ เอ่อไปไหนได้บ้างใช่ไหมครับนินจาเนี่ย มันประหยัดก็จริงแต่ damage แต่แต่ damage อ่า damage ส่วนใหญ่เนี่ย มันน้อยพอน้อยเสร็จเนี่ยมันจะไป monster ที่เลเวลเยอะไม่ค่อยได้ นะครับหรือมันจะไป monster ที่จับกลุ่มไม่ได้แล้วกันทีนี้ถ้าแปดสิบกดยาเนี่ยอยากให้มองหา monster สักสองสามตัวที่เป็นรองครับหรือจะเป็นรองเก้าแปดก็ได้รองเก้าแปดยืนไหวไหมครับรองผีเก้าแปดก็ได้ นะครับหรือถ้ามันไม่ไหวจริงๆนะครับ ถ้ามันไม่ไหวหรือมัน หรือมันแบบว่า เอ่อมันมันจบ monster ช้าเราก็ต้องโหลดลงมาอีกนะครับเดี๋ยวผมพาวิ่งไปดูแล้วกันพี่นะครับเดี๋ยวลงเสร็จเดี๋ยวผมพาวิ่งไปดูนะครับ ทำไมนูยิงธรรมดา ทำไมไม่ยิงทำไมลง skill เซียนดำมังกรครับธรรมธรรมดาน่าจะ น่าจะ damage ต่อเนื่องมากกว่าครับ damage มันต่อเนื่องมากกว่ามันจะหมุนถี่กว่าครับ นะครับ <coughs> หมอบูกับฮันกวางเซียนสามด้วยตัวไหนมาฟาร์มดีหมอบูดีกว่าพี่บัญชาฮันกวางมันบางครับ ควรตั้งวิญญาณนักฆ่าตัวเดียวใช่ไหมอ่าสองตัวก็ได้พี่สองตัวกำลังดีครับ อ่ะเดี๋ยวเต้นเก็บของนะทุกคนนะ เต้นเก็บของนะครับ รอเลยรอเลยรอเลย มัวบันงานมัวบันงาน ตี้นินเจ็ดกับนูเจ็ดอันไหนจบ monster ไวกว่าคลาสสี่อ่าธนูอยู่แล้วครับพี่ธนูมันมีนูรับได้เงาครับส่วนนินจามันไม่มีครับ ส่วนนินจาเขาไม่มีนะเขาไม่มีปาน damage เซนคลาสสี่ครับ นะครับอ่ะเตรียมเก็บของนะทุกคนนะ แล้วผมกด เอฟ สอง รัวๆไง แล้วผมกดรัวๆไง <laughs> รอแล้วรอแล้ว รอแล้วรอแล้ว เอฟ สอง รัวๆ <laughs> ได้ของไหมเนี่ย อ่ะนะครับรอนะครับเรียบร้อยครับ ไม่ได้เลยเหรอ ไม่ได้เลยโอ้ ลูกแก้วลูกแก้วไหมมีไหม โอ้ เรียบร้อยครับไม่ได้เลยเลยครับทุกคน ได้แค่เหรียญทองทองแดงครับไม่ได้ลูกแก้วนะครับผม นะครับอ่ะก็ได้ป้ายความดีครับอ่ะลงมังกรก็จะประมาณนี้ทุกคนนะครับก็จริงๆผมอยากได้เป็นลูกแก้ว อยากได้เป็นลูกแก้วอ่าลูกแก้วมังกรไฟครับไอ้ลูกแก้วไอ้ลูกแก้วแบบเนี้ยเอามาไปย่อยแล้วมาผลิตนะครับ ไม่ได้เลยครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับนะ นะเพราะว่ายิ่งคนเยอะนะครับจบมัน monster ตายไว้ก็จริงแต่ว่าเราก็ต้องแบ่งของ นะครับเราต้องแบ่งของนะครับ